ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เครารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ข้อบังคับนี้ต้องการหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ขอความมนาพวกเรานะครับมุติที่ภาวะพวกเรามีด้วยกันทุกคนเราต้องการมามีส่วนร่วมในการบรรเทาบัรณาของบ้านเมืองเราพูดได้ทุกเรื่องเลยครับเพื่อแนะนํารัฐบาลตามมาตรา1น5กสแม้ข้อแนะนํานั้นจะลงท้ายด้วยเหตุผลที่แรง แต่ผมเชื่อว่าในรุ่มตรีผู้เสนอยติท่านอยู่ที่นี่กอมลอ,อยู่ที่นี่สามารถอธิบายได้แต่กรณีบุคคลภายนอกแลสถต์บันไม่สามารถมาอธิบายได้จึงขอพวกเราหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงในประเด็นใดก็าตามที่จะเกี่ยวข้องกับข้อบังคับข้อที่4 5วที่้าวที่สองนะครับขอความร่วมมือพวกเราเพราะประชาชนเขาก็หวังเรามีส่วนร่วมแก้ปพญหาน ไม่ใช่เพิ่มปัญหาให้กับบ้านเมืองครับครับต่อไปจะมีท่านต่อไปคุณพิจารณ์ชววพัฒนวงครับขอเชิญนะเรียนท่านประธานสภาขอไปครับเรียนท่านประธานวัฒนสภาที่เคารพผมพิจารณ์ชาวพัฒนวงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพักก้าวไกลในฐานะสมาชิก รัฐสภาท่านประธานครับพรกเก้าไกลนะครับและพักร่วมฝ่ายค้านมีความพยายามมาตลอดครับที่จะขอเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันเพื่อให้มีการหาทางออกร่วมกันนะครับของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันรวมถึงเพื่อเป็นการตรวจสอบการใช้กฎหมายการใช้อำนาจของรัฐบาลว่าเป็นไปโดยสมสเหมาะสมและเป็นไปตามสัดส่วนหรือไม่ นอกจากนั้นครับเราคาดหวังครับว่าการประชุมครั้งนี้จะมีการบรรจุวาระเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อพิจารณาจะติการแก้รัฐธรรมนูนแต่ปรากฏว่าก็ไม่เป็นนะครับอย่างที่ประสงค์ก็ไม่เป็นไรครับท่านประธานจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับเรียน,ยนท่านพิจานนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันในหมู่พวกเราเรื่องของรัฐธรรมนูญนั้นคำมติการกำลังส่งเรื่องมาฮะ แล้วคววัตถุประสงค์อย่างที่เราทราบว่าการเปิดสมัยวิสามัญครั้งนี้เรื่องนี้นะครับเรื่องนั้นจะเป็นไปตามลําดับวาระครับครับผมครับขอบคุณท่านประธานที่กรุณาชี้แจงครับแต่ว่าท่านประธานครับสําหรับการประชุมวิสามัญในวันนี้นะครับหลังจากที่พวกเราพักฝ่ายค้านนั้นก็มีเสียงไม่ครบนะครับทางครมก็เป็นผู้ขอเปิดนะครับประชุมวิสามัญทีนี้เมื่อผมไปอ่านลงในยติที่ทนายกนะครับ ยื่นขอเปิดมาก็ต้องเรียนท่านประธานครับว่าเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่ได้นําไปสู่ทางออกครับเนื้อหาที่ปรากฏนั้นนะครับมีการบอกเล่าข้อเท็จจริงที่บิดเบือนพยายามกบเกลื่อนความผิดในหลายด้านและมีความพยายามในการให้ร้ายต่อนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่เห็นต่างรวมทั้งมีข้อความที่โยนความผิดแก่ผู้ชุมนุมโดยไม่ได้คำนึงถึงความผิดพลาด ของตัวท่านนายกเองแต่อย่างได้ครับผมขออนุญาตที่จะไล่เลียงนะครับให้ท่านประธานฟังว่ายตินี้มีความปิดเบือนอย่างไรในข้อที่หนึ่งครับท่านนายกระบุครับว่าการชุมนุมนั้นจะส่งผลให้การควบคุมการแพร่ระบาดโควิด1 9และความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจลดลงเวลาครับประท้วงเชิญครับ ผมขออนุญาตกระทวงตามข้อังครับข้อที่สี่สบห้าคือผู้อภิปรายเมื่อเกียได้อภิปรายใส่รลายไปว่า,าในยตินั้นเป็นการไปให้ลายเด็กนักเรียนนักศึกษาแต่ผมตรวจดูในยติเท่าไหร่ไม่มีเขียนถึงในเรื่องเหล่านี้ผมว่าผู้อภิปรายต้องพยายามอย่าไปใส่ลายหรือไปพูดจาในลักษณะที่ทำให้เกิดปัญหาต้องขออนุญาตกระท้วงกับครับ ก็เป็นข้อสังเกตนะครับไม่ไม่ถึงขนาดประท้วงเพราะว่าเป็นเรื่องท่้นพิจารณาสรุปแต่ว่าถ้ามีประเด็นใดผมเรียนไว้ล่วงหน้าเลยประเด็นใดที่ผู้พิปรายอภิปราย,ารายเกินขอบเขตข้อที่จริงอะไรพวกเราที่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งหรือพวกเราที่อยู่อีกด้านอีกด้านหนึ่งหรือใครก็ทามีสิทธิ์ที่จะชี้แจงนะครับครมอมีสิทธิ์จะชี้แจงได้ตลอดเวลาครับแต่ว่าสมาชิกนั้น ถ้ามีความประสงค์ทวงเพราะว่าอภิปรายนั้นไม่ตรงข้อจริงท่านก็มีสิทธิตามข้อบังคับกับอนุญาตตลอดครับเชิญต่อครับกัปรันครับเมื่อสักครู่นะครับผมกําลังชี้แจงนะครับถึงว่าด้านการควบคุมการแพร่ระบาดของโลกนะครับการชุมนุมเขาประธานไม่ว่าใครจะใส่เสื้อสีใดก็ตามมาร่วมชุมนุมหรือแม้กระทั่งการรวมตัวกันเพื่อเฝ้ารับเสด็จไม่ได้ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโลกครบท่านประธาน เพราะเราเห็นแล้วครับตลอด4เดือนที่ผ่านมาในการชุมนุม44จังหวัดวันที่มากที่สุดทั่วประเทศนับล้านคนเรายังไม่พบนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อจากการไปชุมนุมประการที่สองครับความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจนั้นจะเกิดขึ้นได้ประชาชนในประเทศนานาประเทศเขาต้องเชื่อมั่นแล้วครับว่าความขัดแย้งได้ถูกแก้ไขลง แต่ถ้าหากความขัดแย้งในสังคมนั้นสงบลงแบบจอมปลอมเพราะใช้กฎหมายปิดปากประชาชนความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจลดลงแน่นอนครับในยติข้อที่2ครับรรทา่านประธานท่านนายกได้พยายามที่จะให้เหตุผลนะครับถึงการออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงโดยท่านระบุถึงเหตุการณ์ที่มีการชุมนุมหน้าทำเนียบนะครับ คืนวันที่14ว่าอาจจะมีความต่อเนื่องในวันต่อต่อไปผมก็ต้องเรียนว่าเหตุ <OB Z. S 1> ผลนี้ฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะในวันนั้นเนี่ยผู้ชุมนุมได้มีการประกาศชัดเจนครับว่าจะยุติการชุมนุมในเช้าวันที่15เวลา6นาฬิกานอกจากนั้นเหตุผลในการออกประกาศท่านยังให้อีกครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งนยติระบุครับว่าผู้ชุมนุมมีการขวางและหยุดขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งในข้อเท็จจริงครับท่านประธานครับรัฐบาลน,นั้นมีหน้าที่ในการถวายอารักขาให้ขบวนเสด็จไม่ผ่านในเส้นทางที่มีการพิพาดอยู่แล้วและในข้อเท็จจริงผู้ชุมนุมเองนะครับก็ได้มีการเคลื่อนย้ายมวลชนจากบริเวณถนนราชดำเนินกลางเพื่อให้ไม่ให้ขีดขวางขบวนเสด็จจากที่มีการประกาศเป็นหมายกําหนดการไปก่อนหน้านี้ดังนั้นท่านประธานครับ จากที่ท่านนายกระบุในยัติเดสะท้อนให้เห็นครับว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้สํานึกถึงความผิดพลาดในการถวายการอารักขาของตนเองเลยแต่กลับโยนความผิดให้กับประชาชนนําไปสู่การดําเนินมาตรา110ซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตการใส่ร้ายป้ายสีต่างก็ท่านประธานมีแต่จะเป็นการเติมเชื้อไฟเติมความรุนแรง และเพิ่มความรู้สึกอายุติธรรมในใจของประชาชนนอกจากนั้นครับท่านนายกก็อาศัยการประกาศสถานการฉุกเฉินฉบับนี้เพื่อสลายการชุมนุมในค่ำวันที่16ตุลาคมบริเวณสี่แยกปทุมวันใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงซึ่งผมยืนยันกับท่านประธานว่านี่ไม่เป็นไปตามหลักสากลอีกทั้ง ยังเป็นการสร้างความเกลียดชังนะครับให้ผู้ชุมนุมมีต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐมาดูในข้อที่3ของยติกรัฐประทานมีการระบุครับถึงข้อเรียกร้องต่างๆแล้วก็เขียนว่ามีการดำเนินการตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมบางเรื่องแล้ว ผมต้องขออนุญาตตั้งคําถามนะครับต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าขอท่านช่วยกรุณาตอบชัดๆนะครับที่ว่าบางเรื่องดําเนินการแล้วเนี่ยมีเรื่องใดบ้างดําเนินการแล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไรไมนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมอ่านยติแล้วแต่ผมก็ต้องสรุปกับท่านประธานว่ายตินี้การเปิดประชุมสาภาในครั้งนี้เนี่ยท่านนายก มีเจตนาเพื่อปัดความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่ท่านเป็นศูนย์กลางของปัญหาและกำลังใช้เวทีสภาแห่งนี้เพื่อฟอกขาวตนเองเพื่อกล่าวหากลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อปกปิดความผิดและปกป้องความล้มเหลวของตนเองแทนที่จะเป็นการหาทางออกของประเทศเอาละครับทีนี้เรามาดูที่ไปที่มาของการออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ก่อนอื่นผมต้องเรียนท่านประธานผ่านไปทางท่านนายกนะครับว่าท่านต้องทําความเข้าใจกับผู้ชุมลุมเสียใหม่ถ้าท่านยังอยู่บนฐานคิดนะครับว่าประชาชนเยาวชนนักศึกษานักเรียนเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะมีใครมาชักนําได้สามารถมีใครที่จะมาชี้นําได้ท่านคิดผิดเยาวชนเหล่านี้ เด็กรุ่นนี้ฉลาดเกินกว่าที่ใคยจะมาชี้นำครับมิฉะนั้นแล้วค่านิยม12ประการที่ท่านเพียนใส่เข้าไปสมองเขาเหล่านั้นเนี่ยมันคงจะอยู่ตรงนั้นน,นะครับท่าน,ท,านท่านประธานฝักีินท่านนายกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับนี้นะครับแม้ว่าจะถูกยกเลิกไปแล้วตั้งแต่เที่ยงของวันที่22ตุลาคมแต่ก็จําเป็นนะครับที่ยังพูดถึงความได้ชอบธรรมผมต้องเรียนครับว่าผมไม่พบนะครับองค์ประกอบ ในการที่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงตามมาตราก9กและ11ของพรกรฉุกเฉินบัญญัติไว้อย่างนี้ครับว่าเป็นการก่อการร้ายการประทุษร้ายหรือมีเหตุที่เชื่อได้ว่ากระทบความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยในชีวิตหรือทรัพย์สินของรัฐหรือบุคคลขีดเส้นใต้เลยครับคำว่ากระทบความมั่นคงของรัฐรัฐบาลนี้มักใช้คํานี้บ่อยครั้งครับ ท่านนายกต้องเข้าใจนะครับความมั่นคงของรัฐนั้นไม่ใช่ความมั่นคงของรัฐบาลท่านจะออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อความอยู่รอดของรัฐบาลท่านไม่ได้นอกจากนั้น,นครับประกาศฉบับนี้สร้างความกังวลในระดับนานาชาติครับแม้แต่กระทั่งโฆษกข้าหลวงใหญ่แห่งสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเนี่ยก็ออกมาแสดงความกังวลนะครับต่อการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนรวมไปถึงการจับกลุ่มเพราะว่าเป็นการขัดนะครับต่อ หลักการการรับรองสิทธิในระดับสากลที่ประเทศไทยนั้นเป็นภาคีอยู่ทีนี้หากเราย้อนกลับไปกัทประทานมุ่อปี2557สมัยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรขณะนั้นพลเอกประยุจันโอชาลงตำแหน่งผู้อัญชาการทหารบกท่านเคยออกมาให้ความเห็นครับที่ไม่เห็นด้วยทัศรัฐบาลจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินท่านให้เหตุผลว่าเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ผมก็อยากให้ท่านนายกประยุทธ์ซึ่งขนาดนั้นเป็นพอบทอบเมื่อปี5 57นะครับนั่งทามาชีนมาหาท่านนายกวันดีครับเพื่อมาเตือนท่านครับให้หยุดคุกคามประชาชนด้วยกฎหมายพิเศษท่านประธานครับผมเรียนครับว่าการประกาศสถา,านการณ์ฉุกเฉินในอดีตแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ยล้วนแล้วแหละล้วนแล้วแต่มีสถา,านการณ์ที่แตกต่างจากปัจจุบันทั้งสิ้นครับ ใน6ครั้งที่ผ่านมาซึ่งผมเรียนนะครับว่าผมไม่ได้บอกว่าประกาศที่ผ่านมาชอบทําหรือไม่ชอบทําแต่ผมกําลังเปรียบเทียบสถานการณ์ว่าที่ผ่านนานั้นมีการชุมนุมที่ยืดเยื้อต่อเนื่องยาวนานมีการยึดสถานที่ราชการสถานที่สาธารณะมีการทําลายทรัพย์สินของเอกชนทรัพย์สินของสาธารณะซึ่งนําไปสู่การประกาศสถานการณ์ถูกเฉินแต่เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ปรากฏในปัจจุบันครับตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาการชุมนุมเป็นไปโดยสงบปราศจากอาวุธยอมรับครับว่ามีอยู่บ้างที่มีการประทะกับเจ้าหน้าที่รัฐ มีการใช้คาําพูดที่เป็นเหมาะสมมีการทําลายทรัพย์สินร,ราชการอยู่บ้างแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ท่านจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงกฎหมายที่มีอยู่กฎหมายที่ที่มีอยู่เดิมเนี่ยสามารถที่จะใช้ควบคุมการชุมนุมให้เป็นไปโดยปกติเรียบร้อยได้ดังนั้นนะครับผมเรียบร้องนะครับท่านนายกครับท่านบอกว่าถอยคนละก้าแต่ท่านก้าเก้าเกินมาแล้ว3ก้านะครับยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่เท่ากับเพิกถอนครับ ผมเรียกร้องให้ท่านนายกเพิกถอนระนระาศาสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับปล่อยตัวและยุดนั้นเป็นคนที่เสษติดอำนาจครับท่านใช้อำนาจพิเศษมาตลอด ตั้งแต่การเข้าสู่อำนาจผ่านการรัฐประหารท่านก็ใช้อำนาจตามมาตรา44มีสภาที่ติดปัญหาแห่งชาติเมื่อมาถึงสมัยรัฐบาลนี้ท่านไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นแล้วครับที่มาจะค้าจุนอำนาจของท่านท่านแทบจะบริหารประเทศไม่ได้พอเกิดโรคระบาดเข้าทางครับท่านก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อเนื่องมาวันนี้ครบเจ็ดเดือนแล้วนะครับพอมีการประท้วงท่านก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงอีก นี่คือการเสพติดอำนาจนี่คือพฤติกรรมนะครับของผู้นำประเทศที่ลุกแก่อำนาจและเสพติดอำนาจโดยแท้ครับท่านประธานท่านประธานครับถ้าเราจะบอกเหตุผลที่นักเรียนนักศึกษาประชาชนประชาชนเหล่านี้ออกมาชุมนุมนะครับก็ต้องบอกว่าอำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนชาวไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอำนาจนิต,ติบัญญัติอำนาจฝ่ายบริหารอำนาจฝ่ายตุลาการนั้นล้วนแล้วแต่บิดเบี้ยว ิดเบือนและไม่ตอบสนองความยุติธรรมในสังคมไม่ตอบสนองอนาคตที่ดีกว่าให้กับสังคมโดยรวมคำถามที่ทนายกถามครับว่าผมผิดอะไรนะครับผมคิดว่าท่านไม่ควรจะถามคำถามในเวลานี้ครับเพราะคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วความแตกแยกความยากจนความสิ้นหวังความลำบากของพี่น้องประชาชนในห่วงเวลานี้คือคำตอบที่ชัดเจนครับ ทางออกของประเทศต้องเริ่มจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องยอมรับว่าท่านคือต้นตอของปัญหาคนรอนนะครับท่านประธานทำงานมากยิ่งผิดมากเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้แต่ความผิดที่ร้ายแรงและน่าเป็นห่วงที่สุดคือการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่รู้ตัวว่าทําผิดครับท่านปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงปฏิเสธที่จะสํารวจและแก้ไขพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดพลเอกประยุทธ์นะครับมีความผิด ทั้งในพฤติกรรมส่วนตัวเพราะว่าจะเป็นการลูกแก่อำานาจพูดจาคุกคามประชาชนในด้านการบริหารแสดงให้เห็นแล้วครับว่าจัดการกับโรคระบาดโควิด -19 โดยเสียสมดุลระหว่างด้านสาธารณสุขกับการรักษาเสรีรภาพทางเศรษฐกิจอีกครั้งนะครับท่านผิดในฐานะที่ท่านเป็นผู้สร้างครับและเป็นผู้กอบโกยสิ่งที่เรียกว่าระบอบประยุทธ์ตั้งแต่การเข้ามาสู่อำนาจด้วยการรัฐประหารจนวันนี้ครับท่านประธานครับ ระบอบประยุทธ์นั้นเต็มไปด้วยการครอบงำและแทรกแซงองค์กรอิสระใช้อำนาจพิเศษที่ไร้ราการตรวจสอบไม่มีการรับผิดรับชอบซ้ำยังละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่เห็นต่างอย่างไม่หยุดหยน่นผมสรุปอย่างนี้ครับท่านประธานด้วยเวลาที่เหลืออยู่ถึงเวลาแล้วครับที่พักร่วมฝ่ายรัฐบาลต้องทบทวนท่าทีของท่านในการร่วมรัฐบาลครับ สมการที่ได้ผลรับว่าราบประยุทธ์นั้นจะไปต่อไม่ได้ครับหากไม่มีพรกร่วมพัฒบาลอยู่ในนั้นถึงเวลาแล้วครับพี่พลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องหยุดเอาความจงรักภักดีมากอดไว้กับตนเองหยุดถูกมัดสถาบันพระหมหากษัตริย์กับปัญหาที่ตัวท่านเองเป็นผู้ก่อเพื่อรักษาไว้ซึ่งอำนาจและปกปิดความล้มเหลวของท่านวันนี้นะครับผมหวังว่าเราจะพบทางออกเพราะประชาชน ต้องการความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายกบท่านประธานเขาไม่ต้องการเป็นผู้ถูกปกครองที่ยอมจำนนต่อหน้าพิเศษของพลเอกประยุทธ์ท่านหยุดสะกดจิตตัวเองได้แล้วครับหยุดสะกดจิตตัวเองว่าผมไม่ผิดผมไม่ผิดได้แล้วและยอมลาออกนะครับเปิดทางให้คนที่เห็นคนเท่าเทียมกันเนี่ยเข้ามาเป็นผู้นำในการพูดคุยกับทุกฝ่ายเพื่อนำไปสู่ทางออกที่สังคมมีฉันทามติ ร่วมกันนําไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญและคือนอำนาจแก่ประชาชนครับขอบพระคุณครับครับขอบคุณนะครับ <c oughs> ท่านต